สวัสดีครับ วิดีโอต่อไปนี้จะเป็นการแนะนำวิธีการถอดเครื่องปรับอากาศรุ่น FDBF หรือเป็นรุ่น Duct Type นะครับ สำหรับเครื่องปรับอากาศตัวนี้นะครับ ข้อดีของเขาก็คือจะมีท่อน้ำทิ้งแล้วก็ท่อน้ำยานะครับ ออกได้ 2 ฝั่งนะครับ และเรายังสามารถ เจาะช่อง service นะครับสำหรับ maintenance ได้ แคบสุด 60คูณ120เซนติเมตรเลยนะครับ และเรายังสามารถทำงานในลักษณะแนวดิ่งนะครับ เพื่อถอด blower ออกมาได้โดยง่ายนะครับ เริ่มการถอดเครื่องปรับอากาศนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับให้เราถอดสกรู7ตัวนะครับที่อยู่ใต้เครื่องนะครับสำหรับถอดฝาปิดใต้เครื่องเพื่อเอา blower ออกมานะครับสำหรับสกรูทั้ง7ตัวจะมีดังนี้นะครับ ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4นะครับตัวที่5ตัวที่6และตัวที่7อยู่ตรงนี้นะครับเริ่มเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถดึงฝาปิดด้านล่างลงแบบนี้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับเราจะถอดฝาปิดด้านข้างหรือฝากล่อง control นะครับโดยจะมีสกรูอยู่2ตัวนะครับ ตัวที่1และตัวที่2นะครับเริ่มการถอดสกรูได้เลยนะครับ หลังจากที่เราถอดสกรูของกล่อง control ด้านข้าง2ตัวแล้วนะครับให้เราจับ ฝาปิดกล่อง control นะครับและดึงลงมาในลักษณะนี้นะครับ หลังจากที่เราถอดฝาปิดกล่อง control แล้วนะครับเราจะทำการถอดซ็อกเก็ตของ blower นะครับโดยเราจะต้องตัดสาย cable tie ออกก่อนนะครับ หลังจากที่เราตัด cable tie แล้วนะครับให้เราทำการถอดซ็อกเก็ตได้เลย หลังจากที่เราถอดซ็อกเก็ตออกมาแล้วนะครับลำดับต่อไปจะเป็นการถอดสกรูของตัว blower ออกนะครับโดยจะมีทั้งหมดอยู่5ตัวนะครับอยู่ด้านหลัง โดยตัวที่1นะครับและตัวที่2จะอยู่ทางด้านข้างนะครับและอีก3ตัวจะอยู่ตรงกลางนะครับให้เราทำการไขสกรูออกให้หมดนะครับ เริ่มถอดสกรูเลยนะครับ หลังจากที่เราถอดสกรู 5 ตัวออกแล้วนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าเมื่อเราถอดครบหมดแล้ว blower ก็ไม่ตกลงมานะครับลำดับต่อไปจะเป็นการดึง blower ลงมานะครับ โดยเราจะขยับไปด้านข้างนะครับ ฝั่งซ้ายนิดนึงนะครับ เราจะได้ blower ออกมาในลักษณะนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการถอด blower แล้วนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าจะมีช่อง service นะครับสำหรับการล้างคอยล์เย็นนะครับ ซึ่งลักษณะความกว้างของช่อง service นี้นะครับทำให้เราฉีดล้างทำความสะอาดคอยล์เย็นได้ง่ายขึ้นลำดับต่อไปนะครับ เมื่อเราทำการถอด blower ออกแล้วนะครับ เราจะทำการถอดฝาปิดถาดน้ำทิ้งกันนะครับ โดยฝาปิดถาดน้ำทิ้งนั้นนะครับ จะมีสกรูทั้งหมดอยู่ 9 ตัวนะครับ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 อยู่ทางด้านหน้านะครับ ตัวที่5นะครับอยู่ด้านข้าง ตัวที่ 6 ก็อยู่ด้านข้างนะครับ และตรงกลางจะมีอีก 3 ตัวนะครับ ตัวที่ 7 8 และตัวที่ 9 มาเริ่มถอดกันเลยนะครับ และอีกจุดที่สำคัญนะครับ อย่าลืมถอดท่อน้ำทิ้งที่ยึดอยู่กับถาดโฟมนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถถอดถาดน้ำทิ้งลงมาได้แล้วนะครับ เพียงแค่ให้เราดึงลงมาในลักษณะนี้นะครับ เราก็จะเจอกับแผงคอยล์เย็นแบบนี้นะครับ และก็สามารถคลุมผ้าใบแล้วก็ใช้ High Pressure ในการล้างทำความสะอาดคอยล์เย็นได้เลยนะครับ